สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมกับ นิสสันฟอนเทียร์นะคะ เป็นรถยนต์ปี 02 ค่ะ ขับขี่ดีเข้าไร่เข้าสวนได้นะคะ ทุกท่านเน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา 65,000 บาทค่ะพวงมาลัยเป็น power ภาษีปี 65 นะคะ พร้อมใช้งานได้ไปต่อภาษีกันหน่อย เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่าน แอร์เย็นสบายนะคะ ภายในสวยค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ 65,000 บาท กำลังมองหารถกระบะมือสองไปใช้งานกันอยู่ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ค่ะ หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้โดยตรง นัดหมายไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ ประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ